ทีนี้ ผมซื้อมาเขาเปลี่ยนมาแล้วเป็น17นิ้ว
ค่ะ
ข้างหน้าเนี่ยขนาดยาง215/50แล้วก็17นิ้ว ข้างหลังเป็น215/55 17นิ้วเหมือนกัน
ครับ
ค่ะ
ก็ ตอนนี้ไม่รู้ว่าจะเติมกี่ปอนด์นะครับใช้บรรทุก
อืม
12คนนะครับ
12 คนนะคะ
ใช่ครับไม่รู้ว่าจะเติมข้างหน้าเท่าไหร่ข้างหลังเท่าไหร่เพราะว่ามันเปลี่ยนแปลงมาจากของเดิมก็เลยสับสนครับ
คือ
ค่ะ
ครับเป็นรถตู้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
คือที่จริงแล้วเนี่ยผมว่ายางเนี่ยมันใช้ไม่เหมาะกับการบรรทุกนะฮะ
ครับ
อืม
นะครับเท่าที่ดูเนี่ยก็คือน่าจะเป็น <coughs> มันจะเป็นยางสลิกน่าจะเป็นยางไปใส่รถเก๋งหรือใส่รถ MPV ซะมากกว่านะครับ
ค่ะ
ใช่ครับ
ทีนี้บรรทุกเนี่ยบรรทุกมากๆเนี่ยผมว่าน่าจะกลับไปใช้ยางที่ ซีรีส์แก้มเนี่ยสูงๆจะดีกว่าจะปลอดภัยกว่าถ้าบรรทุกเยอะๆนะฮะ
อืม
ครับผม
ก็คงแล้วของเดิมเนี่ย จำได้ไหมครับว่าเขาเติมไว้เท่าไหร่
ของเดิมไม่แน่ใจครับ เพราะว่าตอนที่ ไปเปลี่ยนยางเนี่ยเพราะว่ายางมันเก่า เขาบอกว่าเติมไว้50อะครับ
อืม ค่ะ
50มากไปครับ
ครับ
โอ้ผมว่า
ครับ
อืม
คือที่จริงแล้วเนี่ยนะครับ คือยางเนี่ยถ้าเกิดว่าไปใช้กับรถถ้าเป็นรถเก๋งธรรมดาทั่วไปเนี่ยมันไม่เกิน40หรอก30กว่าๆนะครับแต่ทีนี้ต้องไปรับโหลดคนถึง12คนเนี่ย
ครับ
ค่ะ
นะครับคือผมให้อยากให้ทดลองอัดดูก่อน
ครับ
นะครับอยากก็น่าจะไม่น่าจะเกินอย่าให้เกิน40เลยครับสัก30กว่า3 36 37 38แล้วเราทดลองดูก่อนว่าไหวไหม
อืม
ครับ
นะแต่50เนี่ยผมว่าอันตรายนะฮะ
ค่ะ
ครับ
แล้วก็คือที่จริงถ้าเติมลมยางแข็งเกินไปเนี่ยหน้าสัมผัสถนนหรือว่าสมรรถนะในความปลอดภัยเนี่ยมัน จะด้อยลงไปมันจะลดหย่อนลงไป
อืม
อืม
นะครับ
ค่ะ ถ้าอย่างนี้เชิญค่ะคุณออสว่าไงคะ
ก็ ก็ ข้างหน้านี่ ผมเติมไว้ที่40นี่มากไปไหมครับ
ข้างหน้า คือที่จริงแล้วทั้งหน้ารถตู้เนี่ยทั้งหน้าทั้งหลังเนี่ยเติมเท่ากันได้ครับ
อืม
นะครับเพราะว่าเราต้องโหลดผู้โดยสารด้านหลังไงครับ
ครับ
นะครับ อยากให้ทดลอง30ปลายๆก่อนครับ
ค่ะ
35
ไม่เอาสัก36 37ก็ได้ครับทดลองดู
36 37
นะครับหรือ
ครับผม
ว่าจะลองไล่ตั้งแต่35ก่อนก็ได้นะครับ
ครับ
คือลองเติม35ดูซิว่าดูแก้มยางนะครับสังเกตแก้มยางดูนะครับว่าเขา จะนูนออกมาเยอะไหมหรือว่าเขาจะยืนตัวไหม
อืม
ครับ
นะครับ
ค่ะเอาละค่ะยังไงคุณออสลองดูนะคะ
อ๋อได้
ค่ะ
นะครับอย่าไป
ครับผม
ขอบคุณค่ะ
ครับอย่าไปใส่ถึง50นะครับ ครับผม
<laughs> ยังไงถ้ามีโอกาสก็อาจจะเปลี่ยนไปใช้แบบที่เขาใช้กัน
ครับผม
ครับกลับไปใส่ยางบรรทุกดีกว่า
จริงๆก็ได้เพื่อความปลอดภัย
ครับครับขอบคุณฮะ
นะคะเพราะว่าเราบรรทุกคนเยอะด้วยขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
มาสลับที่คำถามอีเมลกันบ้างนะคะสั้นๆตรงนี้เล่ามานะคะบอกว่า คุณผู้ชายนะคะเล่ามาว่ารถผมเนี่ยนะคะเพิ่งจะออกมาไม่ถึงอาทิตย์เลยสังเกตว่าเวลากลางคืนเนี่ยเวลาพัดลมแอร์ทำงานนะคะไฟจะ drop ลงอย่างเห็นได้ชัดทดลองเลื่อนกระจกไฟฟ้าก็ drop ลงเช่นเดียวกันไม่ทราบว่าเป็นเพราะว่าไฟไม่พอหรือเปล่าหรือว่ามาจากสาเหตุอื่นคะ
รถเพิ่งออกได้ไม่ถึง
ไม่ถึงอาทิตย์เลย
อาทิตย์เลยนะครับก็สรุปว่าเป็นรถใหม่
ค่ะ
นะครับก็อยู่ในเกณฑ์รถจะตีว่าเป็นรถป้ายแดงก็ได้
ก็ได้ค่ะ
นะครับเอาอย่างนี้นะครับท่านผู้ชมเรื่องนี้นะครับคือที่จริงแล้วเนี่ยเวลาท่านผู้ชมเนี่ยอย่างสมมติเวลากลางคืนนะครับสตาร์ทเครื่องยนต์ในขณะที่เครื่องยนต์ท่านผู้ชมกำลังขับอยู่หรือจะจอดอยู่ก็แล้วแต่
ค่ะ อืม
ถ้าเราเปิดเนี่ยไฟในมิเตอร์เนี่ยไฟเรืองแสงในมิเตอร์หรือใน onboard ตรงกลางอะไรก็แล้วแต่ใช่ไหมครับคือจังหวะที่เราเปิดอยู่เนี่ยไฟจะอยู่ระดับหนึ่งเสร็จแล้วถ้าเกิดพอเราเปิดไฟใหญ่ปุ๊บเนี่ยมันก็จะมีอาการตกหรือมีอาการ
ค่ะ ค่ะ
drop ไปนิดนึงนะครับหรือในช่วงจังหวะที่
อืม
คอมเพรสเซอร์ตัดนะครับก็อาจจะ สว่างขึ้นมานิดนึงพอคอมเพรสเซอร์ทำงานหรือว่าเราเปิดแอร์ทำงานเนี่ยไฟก็จะ drop ตามลงไปนะครับถ้าเราไปเปิดpower
ค่ะ
window หรือเปิดกระจกไฟฟ้าอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็จะมีอาการ
อืม
drop ไปนิดหน่อยนะครับไม่ได้หมายความว่า
ค่ะ
drop ลงไปถึงขนาดว่า หรี่จนเหลือนิดเดียวหรืออะไรอย่างนั้นนะครับก็คือถ้ามีอาการ drop บ้างเนี่ยนะครับเป็นเรื่องธรรมดา
ค่ะ
นะครับ เป็นเรื่องธรรมดาที่พอสังเกตได้นะครับ
อืม
แต่อย่าง รายของท่านผู้ชมรายสักครู่เนี่ยนะครับที่ถามมาเนี่ยถ้าเกิด
ค่ะ
drop อย่างที่ผมบอกนะครับก็ไม่ใช่เรื่องผิดปกติอะไร
อืม
นะครับแต่ถ้าเกิดว่า drop มากๆนะครับคือ drop มากๆหมายถึงว่าอย่างเอาไปกดกระจกประตูนะครับหรือว่าเปิดไฟใหญ่เนี่ยถึงขนาด drop วูบลงมาเลยเหลือนิดเดียวหรือว่า เห็นได้ชัด
ค่ะ
หรือว่าถึงขนาดว่าลงไปเครื่องยนต์สั่นมากอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
อืมอืม
ก็ถ้าเกิดโดยเฉพาะรถที่ไม่ถึงอาทิตย์เนี่ย ก็เอาเข้าศูนย์ให้ศูนย์เขาตรวจเช็คให้นะครับเพราะรถยังอยู่ใน
ค่ะ
warranty ถ้า drop มากถือว่าผิดปกติครับถ้าไม่มากถือว่าไม่มีปัญหาอะไรเป็นเรื่องปกติครับ
ยังไงลองตรวจสอบแก้ไขแล้วก็ปรึกษาที่ศูนย์ดูก็ได้นะคะ
ครับผม
มากันที่คำถามทางโทรศัพท์กันบ้างจากกรุงเทพคุณสิริชัยสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะฉันเล่าคำถามได้เลยค่ะ
ครับขอเรียนคุณชัยพรนิดนึงเรามีปัญหาหน่อย คือเราใช้โตโยต้าแคมรี่นะฮะ
ครับ
ปี 2000 หรือที่เขาเรียกว่าไอ้ไฟท้ายไม้บรรทัดนะฮะ
ครับ
พอเริ่มปีที่ 10 เนี่ย มันเริ่มมีไอ้ตัวฟองน้ำเป็นขุยๆเนี่ยนะปลิวออกมาช่องแอร์
ครับ
แล้วบางทีมันก็ตกตะกอนอยู่ในนั้นเป็นก้อนๆแล้วก็เอาตัวเนี้ยคีบออก
ครับ ครับ
ถามว่าไอ้ตัวกรองน้ำเนี่ยมันคืออะไรแล้วเพราะว่าขณะนี้ผมก็เลยไม่พยายามไม่ให้ใครถอดทั้งสิ้น
โอเค
อยากจะตัวนั้นมันช่วยอะไร
ครับผมคืออย่างนี้นะครับคือตัวโครงหน้าปัดเนี่ยนะครับ
ครับ ครับ
จะถูก
ครับ
คือที่จริงแล้วการติดตั้งบริเวณหน้าปัดเนี่ยก็จะพูดถึงถ้าเราเอายกหน้าปัดออกเสร็จปุ๊บเนี่ยจะมีตู้แอร์
ค่ะ
นะครับตู้แอร์ก็จะมีตู้แยกลมมี
ครับ
blower นะครับประมาณ2ตัวเนี่ยติดกันอยู่ตรงกลางรถนะครับ
อืม
ครับ
แล้วตรงปากตู้แยกลมเนี่ยเขาจะมีฟองน้ำเนี่ยนะครับ
อ๋อ
ครับ
ค่ะ
มีฟองน้ำตัวนี้นะครับคล้ายๆเป็นลักษณะเป็นซีลอากาศนะครับพอ
ครับ
คือมันจะเป็นปากใช่ไหมครับปากที่แอร์เนี่ยจะออกมา
จะออกมาหาตัวเรา
หาตัวเราแล้วก็จะไปตามช่องซ้ายช่องขวาช่องกลางอะไรก็แล้วแต่นะครับ
ค่ะ อืม
ครับ
แล้วเขาจะมีฟองน้ำตัวนี้นะครับซีลไว้นะครับ
ค่ะ
ตรงปากเนี่ยทีนี้
ครับ
แล้วเขาก็ยก หน้าปัดเนี่ยครอบลงไปที่จริงแล้วตัวฟองน้ำตัวนี้มันจะเป็นตัวซีลนะครับก็คือไม่ให้อากาศรั่วแล้วเราใช้ไปนานๆเป็น10
อืม
ปี20 ปีเนี่ยไอ้ฟองน้ำตัวนี้มันหมดสภาพ
อืม
นะครับมันหมดสภาพมันก็เลยหลุดลอยมากับแรงลม
ตอนนี้เวลาเหลือน้อยคุณชัยพรจะแนะนำยังไงดีคะ
ครับ ก็ที่จริงแล้วถ้าผมแนะนำก็คือต้องรื้อหน้าปัดนะฮะ
ค่ะ
ก็คือต้องรื้อคือถ้าเราจะให้มันหมดไปจริงๆนะครับถ้าเราจะทำจริงๆนะฮะเราก็รื้อหน้าปัดออกมาแล้วก็เปลี่ยนฟองน้ำสมัยฟองน้ำธรรมดา
ครับ
อืม
ทั่วไปล่ะครับให้ร้านคือร้านแอร์ผมคิดว่าเขาก็น่าจะทำได้นะครับ
ครับ
เปลี่ยน
ค่ะ
ตัวนี้เป็นตัวส่วนหนึ่งที่ผมสังเกตว่าฮัลโหล
เท่ากับ ครับครับ
ค่ะ
ผมสังเกตว่ามันเริ่มมีกลิ่นไอรถจากข้างนอกเข้ามาอันนี้ใช่ไหมฮะ
ครับถูกต้องครับมีส่วนครับมี
อืม
อ๋อ
ส่วน
ค่ะ
ถ้าอย่างนี้แนะนำว่าควรจะต้องไปเปลี่ยนฟองน้ำใช่ไหมฮะ
ควร จะรื้อตู้แอร์ออกมาทำ
อืมแล้วก็ให้เปลี่ยนตรงจุดที่ว่า
เปลี่ยน ซีลฟองน้ำใหม่ครับ
ค่ะ
อ๋อคราวนี้ถ้ารื้อนี่ต้องเข้าศูนย์ไหม
อ๋อไม่จำเป็นครับ
ไม่จำเป็นนะฮะ
ครับ
ค่ะ
โอเคงั้นขอบคุณมากครับ
โอเคขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เสียดายเวลาของเราน้อยนะคะต้องขอขอบคุณคุณชัยพรสิริสวัสดิ์ค่ะขอบพระคุณค่ะ
ครับผม สวัสดีครับ
เอาละค่ะวันนี้เวลาหมดลงแล้วนะคะแต่ว่าคุณผู้ชมทางบ้านก็ยังสามารถฝากคำถามได้นะคะวันนี้ลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ